จะหยุดพัก สีลมควันแล้วนะครับเนี่ย แต่เห็นงานปั้นพิฆเนศพี่ชายสีสวยมากพิฆเนศนอนนะครับ พี่ของพี่บ่าวเนี่ย จะจำไม่ผิด <laughs> ผมก็เด็กน้อยง้องแง้งปั้นอะไรไม่รู้เรื่องอยู่ข้างพี่บ่าวเลย ตอน ที พี ไอ <laughs> แล้วผมสวยมากเลย อยากอยากลงสีแบบนั้นนะครับผม <laughs> อยากช่วยบอกกันด้วย ผมควรลงหล่อทุกโรงเลย ขนาดป่วยไปไหนไม่ได้อยู่กับเตียง <laughs> ตลอด บอกพี่ชายในเมืองลพบุรี พี่พี่ชายบอกเออเอออย่าไปถามลงหล่อให้ทุกโรงอะ <laughs> ก็ตองปู่ก็เป็นโรงหล่อทองเหลือง ขนาดใหญ่แบบในชุมชนท่ากระยางนะ ถ้าเกิดผม ถ้าเกิดผมไม่โดนรถชนเนี่ยผมขี่ไอ้เขียวไปกวนทุกโรงหล่อแล้วเนี่ย ถามเละเทะเลยอ้อน โอเคครับ ก็ป่วยแล้วออกไปไหนไม่ได้ก็ สวยพี่ๆที่อยู่ในโซเชียล โอเคครับ งานพี่บ่าวสวยมากครับ อยากได้สี อยากเป็นคะแนนอย่างพี่บ่าวเลยครับ ขายดีครับ ไปครับ งานผมเป็นหมื่น เอางานผมง้องแง้ง ไปแล้วครับ งานทุกคนลงรอทุกคนสวยๆงั้นเลย เออเข้าไปดู โอเคครับ ไปแล้ว ป่วยอยู่สวนอาหารเก้าเหรียญครับ เออ แล้วก็ตัวเก็บไฟผมอะ ผมอาจจะไม่ซื้อแบตผม ผมเสียบที่ชาร์จผิด เดี๋ยวผมลองชาร์จไฟให้เต็มแล้วลองดูใหม่ อาจจะไม่ต้องซื้อ <laughs> จะได้ไม่ต้องกวนแม่ โอเคครับ ไปแล้ว กราบขอบพระคุณเพื่อนปั้นไทยที่เพาะช่างครับ ตู่ บอกว่าเขาใช้สี patina กัน สีลมควัน สี patina ครับผม เดี๋ยวหาข้อมูลสี patina กัน <laughs> วันนี้พักก่อน <laughs> ทั้งวันเลยสีลมควันเนี่ย โอ้ย ทำอย่างนี้งานตัวเองดีจังเลยนอน โอเคครับ ผมก็ อะไรเป็นศิลปะก็อยากทำหมดแล้วขอบคุณตู่ครับ ยังไงร่ำรวยครับ ลงหล่อร่ำรวย งานสวยๆทั้งนั้นเลย <laughs> ผมนี่ทำงานง้องแง้งเลยครับ ไปแล้วทุกโรงเลย สี patina โอเคครับ หาแหล่งที่ซื้อ สี patina ตัวสี patina ต้องใช้ความร้อน <laughs> สีลมควัน โอเคครับ ไปแล้ว พักแล้วครับ โพสต์ไปโทษทีครับ ไม่ได้ทำอะไรหาข้อมูลอย่างเดียวเลย ยังก็ทำวิทยานิพนธ์ <laughs> ไม่เบื่อตั้งแต่ปตรีปโทไอ้นอน ไปแล้วครับ
เสน่ห์มนตราจงบังเกิด บุคคลงามเลิศในปาฐพี ก็คงไม่พ้นค่านี้ที่คนรักและเมตตา นฤกระเดื่องดังสะท้อนทั่วพระธรณิน ให้ชื่อกูสิ้นทุกแห่งหน เมื่อได้ออกสู่สายตาประชาชน ให้หลงดังถูกมนตรา ลูกพ่อกรุงเก่าเขย่าทั่วพื้นธรณี ให้คนทั้งหลายจงลังหา